สวัสดีครับผม มื้อนี้ก็มาหา ดักไส้ใส่ปลาหมูเก่าแล้วครับ มาแก้มือใหม่ว่ามันสิ work บ่หลังฟ้าหลังฝนครับ ฝนหัวตะเอียน ตกได้ตกดีฝนก็ได้ เดี๋ยวค่ำๆจังหน่อยจังสิ ลงครับให้เจ้าของนาเพิ่นกลับบ้านก่อน <laughs> ย่านเพิ่นให้ เพิ่นก็ให้อยู่ย่านยำกันแท่หน้าเพิ่น <laughs> พูดนะโอ้ยเขาเพิ่นก็งามครับ แต่กอมาเรื่องเพิ่งเปิด พูดกำลังสิคำ อยู่ที่โรงงาน จีมกันเยอะของเห็ดปวกนี่พี่น้องเอ้ยโรงงาน พุ่นกับฟาร์มงัวน้ำไห้น้ำหน้า โอ้ยสิเล่นอ้าวได้มามื้อนี้ สิเนาะเล่นช่วงกลางๆหมดเลยพี่น้อง แก้มือก่อนให้เจ้าของนาเพิ่นกลับบ้านก่อน บ่ได้ เพิ่นสิให้ เพียงบ่คือบ้านเฮา ไปพี่น้อง ได้เวลาแล้วสิจัดหม้องนี้ล่ะพี่น้องนี่ ข้าวนี่กันเป็นนี่เลยนี่ จักหาหลัง เล่นตะคว้างนี่แหละครับเนี่ยมันจะมีบ่มี <laughs> คันบ่มีกะ โอ้ตะกะแตนพี่น้อง พูดนะ โอ้ พูดตะกะแตนพี่น้องโอ้จักหน่อยเกี่ยวขอนี่ เกี่ยวขอมาจัดการเลยเนี่ยเกี่ยวขอแล้วหลายคักคนนะ โอ้ยพ่อหมอตะกะแตนแล้วพี่น้องเอ้ยบัดที่นี่ <laughs> เสร็จเดี๋ยวนกกินอีกแล้วพูดนะก็นั่งเป็นลูกน้อย หลายคักโอ้ย นานเด้อมึง <coughs> โอ้ โหคักเลย เอามึงนี่หลังกันนะ แต่คือมึงนี่ คือคักคือคัก โอ้ไปถามเกาหลีมาหันพี่น้องเอ้ยได้อยู่ได้อยู่พี่น้อง <laughs> บ่แม่นเจ้าของนาเพิ่นดอก ว่าเฮ็ดเลยเฮ็ดเลยเพิ่นว่า ได้ตัวเนาะนี่ซั่นดอก <laughs> จัดเบิ่งก่อนพี่น้องเบิกบ่เบิก หลังนี้แหละ ขออนุญาตแล้วก็สบายใจ อันนี้ก็ส่งเบิกกว่า มองนี้ละมองนี้ละหกๆนี่ละพี่น้องเอ้ย คักเลย มันจะขวางหน้าดอกเพิ่นนั่นก็ได้ โอ้ ใส่แล้วพอดีพี่น้องเอ้ย มื้ออื่นพุ่นละเกือบแม่น บ่เห็นหง คักเป็นตะคืออยู่พี่น้องเป็นตะถือสุหลังอยู่ ตมกับลมเพียงแข้งพุ่นเนาะ มันไปฮอดพุ่นน่ะ ฟากต้นไม้พุ่นน่ะ เดี๋ยวเช้าพุ่นเด้อพี่น้องเอ้ยค่อยมาลุ้นมาชมกัน ครับ <coughs> หลังหนึ่งพอดีหลังหนึ่งมาฮอดหลังหนึ่งพี่น้องหมานบ่หมาน โอ้ย ตัวเดียวครับปลารดตัวเดียว ปลาตะเพียนหน่อย หลังสองเป็นเด่นหลังสองนี่คือบ่นอเนาะ อึบ โอ้ยแห้ว มาแตะไกลยังดีโอ้ย เดี๋ยวเหลียวแรงเหลียวง่ายบ่น้อย งัดขึ้นมาเลยพี่น้อง โอ้ย โอ้ นี่ก็ได้ตัวหนึ่งอยู่ครับนี่ บ่เวิร์กบ่เวิร์ก เดี๋ยวค่อยชมบัดขึ้นเด้อครับ โอ้ยบ่คุ้มดอกเด้อพี่น้องเอ้ย ยังได้ส่ำนี้ละบ่พอสิแล้วง่ายย้อน <laughs> ต้องเปลี่ยนแผนหากินใหม่ซะแล้ว สิได้ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติละพี่น้องเอ้ย <laughs> มาต้องกวางต้องไกล เอาสำหรับมื้อนี้ก็ สวัสดีครับ